เปลี่ยนเป็นสีส้ม วัด TR 3.5 ครับสีส้ม ลงคอแล้วครับตัวนี้เกือบโลครับตัวนี้ TR 3.5
Oh, wow, wow.
อย่างนี้ก็ต้องลงลง ลง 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 ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เป็นโหลครับตัวนี้
น้ำเยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแจ๊ดๆหน่อย เป็นสีส้มครับ น้ำมันจะออกดำๆ เปลี่ยนเป็นสีส้มได้ที่รู้เรื่องเลย TR 3.5 ครับ เป็นสีส้มไม่เดียว เรื่องเลย TR 3.5 ครับช่อนนา ปลากัดวัดได้เลยครับผมหมายนาน้ำท่วมครับตอนนี้ ผมเอกกระเทาลุกโอ้ยยังงงๆอยู่เลยวันนี้ออกมาเช้าๆโอเคครับอย่าลุยกันต่อครับ TR 3.5 ไม่ได้ส่งยังลงคอครับตัวนี้เยี่ยมครับ สุดท้ายครับตัวนี้ กล้องมันดับ TR 3.5 ครับสีส้ม ลงคอแล้วครับตัวนี้เกือบโลครับตัวนี้ TR 3.5 เฮ้ยเสียดายไม่เห็นครับตัวนี้ กล้องมัน TR 3.5 ครับ โอเคครับผมฝากผลงานนะครับก็ TR อย่าลืมกันต่อครับวันนี้เน้นสีส้ม น้ำมันออกแกลึกแล้วก็ขุ่นหน่อยเน้นเป็นสีส้มครับ ลุยกันต่อครับ TR เยี่ยม
มาอย่างเงี้ย พอช่วงจังหวะที่เราลุยเข้ามา มันสะเทือนเนี่ย เขาอาจจะยังไม่กัดนะ เราเงียบๆสักพักหนึ่งก็ตีเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากัด เพราะเราลุยน้ำเข้ามามันสะเทือน ปลาช่อนเดี๋ยวนี้เป็นปลา ระแวงไปแล้ว
ยืนสักพักนึงครับ ต้องยืนเงียบๆสักพักหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็น หมายน้ำท่วมเราลุยเข้ามา เอ้ยนะกัดเป็นเจ้า TR ครับ 3.5 สีส้มครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยเจ้า TR 3.5 ครับ หมายนาน้ำท่วมของคู่กันเลย ผมเอกกระเท้ารถครับเยี่ยมครับ
ลุยกันต่อ ก็ต้องตีย้ำหน่อยครับน้ำมันลึกด้วย แดดร้อนด้วย รกด้วย น้ำน่าจะอยู่แค่เอวอะตอนนี้แถวนี้ แต่ได้น้ำมันเยอะไปหน่อยนะ น้ำเยอะด้วยแล้วรกด้วย เฮ้ยกัดอีกแล้วเหรอ กัดอีกแล้วเหรอกัดอีกแล้วเหรอนี่ เล็กใหญ่ได้หมดนะครับ TR 3.5 เนี่ย ใช้แค่ไหนก็ไม่เหลือครับดูอมแก้มตุยเขาบอก TR 3.5 ฝากด้วยครับผม เก็บได้หมดครับไส้ปลาเค็มปลาแกงปลาเกลือปลา สารพัดปลาโอเคอย่าลืมต่อ TR 3.5 ไม่ได้ส่งยังลงคอ เฮ้ยอยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ย อยากให้นอนอยู่บ้าน มาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่เกรงใจ ไม่ยอมเผลอเลยเว้ย ไม่เผลอไม่เผลอเหรอ TR 3.5 เคี่ยวแค่ไหนก็กัด ไหน โอ้โห มันกัดระแวงกัดเขี้ยวกัดระวัง เป็นไงเน้นนวดนวด กัดเป็นเจ้า TR 3.5 ครับตัวเดิม สีส้ม
ตัวเบ็ดปลากัดแล้วตัวเบ็ดจะหมุนออกอย่างนี้ เรียบร้อยดี TR 3.5 บายเอกกัดเทาลก โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับเจ้า TR 3.5 ใบเคาะ